สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของทุกๆท่านที่เกิดวันที่ เจ็ด พฤษภาคม แล้วก็ทุกๆท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ พุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนด้วยนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศเรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ห้าคำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภ เริ่มต้นที่การงานนะคะ ไพ่ใบแรกของการเอาฝั่งนี้เนาะ สามดาบ เพจนะคะ การงานของท่านผู้ใดที่ผิดหวังในเรื่องของหน้าที่การงานแต่แรกนะคะ ตอนนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่ นี่เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ไม้เท้าเป็นความมั่นคงนะ ที่ผ่านมาอาจจะมีความไม่สบายใจ มีความไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ อาจารย์เชื่อว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงมากขึ้น จะมีโอกาสได้เปิดกิจการใหม่ขยายงานใหม่ๆนะคะ ทุกๆท่านที่เกิดในวันพุธด้วยเช่นกันนะคะ ท่านจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้น ท่านผู้ใดที่รอตำแหน่งงานนะคะ ปีนี้เป็นปีทองของท่านนะคะ ท่านจะมีตำแหน่งงานเพิ่มขึ้นนะคะ ขอขอให้มั่นคงมั่นคงในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินไพ่ใบแรกของการเงินก็คือ Queen of Cups เป็นไพ่บวกนะคะ บวกดีด้วยนะคะ The Hierophant ก็เป็นไพ่ครูบาอาจารย์ก็เป็นไพ่บวกเช่นกันนะคะ เป็นไพ่เมเจอร์ทั้งสองใบเป็นไพ่หลักนะคะ แล้วก็จากภาพบอกให้รู้ว่าเงินในบัญชีของท่านจะมาด้วยโชคลาภด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ เอ่อ ไหว้ไหว้พระบูชาครูบาอาจารย์นะคะ ท่านจะมีโชคดีเหมือนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเสริมเรานะคะ เป็น เป็นมงคลให้เรานะคะ ขอให้ทุกท่านมีการเงินในบัญชีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกของความรักก็คือ สามเหรียญคนคุยกัน ไพ่บวกนะคะ เด็กนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ บอกว่า เอ่อ คนที่เคยมีคนคุยแล้วห่างไปเขาจะกลับเข้ามาคุยใหม่นะคะ ส่วนผู้ใดที่คุยกันอยู่แล้วมีโอกาสเริ่มต้นสถานะเพิ่มขึ้น อย่างเช่นว่า เอ่อ จากแค่คนคุยกันก็เป็นแฟน จากแค่เป็นแฟนก็เป็นคู่รักคู่ที่สามแต่งงานได้นะคะ มีครอบครัวอบอุ่นได้นะคะ มีลูกนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักนะคะ มีความสุขกับคนที่เรารักนะคะ แล้วก็เป็นคู่กันตลอดไปนะคะ ยั่งยืนยั่งยืนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพอาจารย์มองจากไพ่ด้านนี้ดีกว่า ไพ่ไม้เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญบวกนะคะ Knight of Pentacles สังเกตภาพเป็นไพ่เหรียญทั้งสองใบ เหรียญหมายถึงการลงทุนนะคะ อาจารย์จะบอกว่าลงทุนในความรู้เพื่อที่จะดูแลสุขภาพ ลงทุนใน เอ่อ เขาเรียกสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นวิตามินหรือว่า เอ่อ อาหารที่มันมีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ก็ที่คุณภาพนิดนึงนะคะ ท่านผู้ใดที่ป่วยนะคะ รักษาตามอาการหายแน่นอน ท่านผู้ใดที่มีสัญญาณของความเริ่มล้า เริ่ม เริ่มเสื่อมนะคะ ก็รักษาตามอาการแล้วดูแลสุขภาพ ใช้สารอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายนะคะ เล่นโยคะนะคะ ทำสมาธิดีกับสุขภาพแน่นอนค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยไพ่ใบกลางเลยนะคะ Queen of Pentacles อีกใบหนึ่ง The Star พร้อมกันเลยนะ เป็นไพ่เมเจอร์ทั้งสองใบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงนะคะ ท่านผู้ใดไม่มีตัวเลขในใจเลยนะคะ ซื้อกับผู้หญิงให้เขาหยิบให้ คิดในใจว่าเออ นางฟ้าหยิบให้ข้าพเจ้าหน่อยนะคะ ดิฉันเชื่อว่าคุณจะมีโชคดีจากโชคลาภลาภลอยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ในที่เกิดในเดือนนี้ที่เกิดในวันพุธแล้วก็ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้มีโชคดีในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ สีที่เป็นประโยชน์ สีที่ดีของคนวันพุธนะคะ ใส่และเสริมดวงนะคะ เขียวเหลืองแล้วก็สีฟ้า ฟ้าสว่างๆนะคะ สีที่ไม่ดีคือสีดำ สีแดงเข้มนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ใส่ตัดกันได้นะคะ เลขที่เป็นมงคลก็คือ ห้าแปดสาม นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือเรื่องระบบภายใน ระบบช่องท้อง ระบบย่อยอาหาร ระบบประสาท ความเครียดนะคะ ระบบหายใจนะคะ อัญมณีที่ดี มรกต เพทาย ไพลินสีฟ้านะคะ ขออำนวยอวยพรให้ทุกทุกท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิดในวันนี้มีความสุข ความเจริญในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยนะคะ ขอให้มีความโชคดี สุขทั้งกาย สุขทั้งใจค่ะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ